สวัสดีครับผม พบกับ Destiny พบกับเอเดนนะครับ ในช่องรักตระหนักรู้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้โอกาสจะเปลี่ยนชื่อช่อง ทีนี้วันนี้ได้มีโอกาสมานั่งที่วัดผาลาดเนาะ เป็นที่ที่ผมเคยเคยอยู่ที่นี่ตอนสมัยที่ผมเรียน แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับ ถนนห้วยแก้วของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมเคยอยู่ที่นี่ได้ได้เทอมหนึ่ง เพราะว่ามีบ้านของอาจารย์เขายกให้ เขายกให้อยู่ แต่ว่าก็ขึ้นลงขึ้นลงมอเตอร์ไซค์เนาะ คือความที่เราชอบในธรรมชาติและได้ได้นอนฟังเสียงน้ำตกนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมค้นหาชีวิตมากเลย วันนี้จะพูดเรื่องอะไร ค้นหาชีวิตหมายถึงว่าในการที่เราจะจะไปเรียนหนังสือว่าหรือว่าเราจะอยู่ป่าอยู่วัด เพราะว่าเราไม่ไม่ค่อยเห็นอนาคตของการไปเรียนแล้วก็อยู่ในเมืองนะครับ สมัยก่อน ผมไม่ค่อยเห็นว่าการไปเรียนแล้วมันจะทำอะไรให้สังคมดีขึ้นได้นะครับ สมัยก่อน เนื่องจากว่าเราตัวเล็กๆเนาะ แล้วก็สังคม สังคมมันมีกระบวนการที่มันอาจจะเราก็สมัยนั้นเขาใช้คำว่าสังคมฟอนเฟะ ตอนนี้ฟอนเฟะหรือเปล่า คือว่ามันไม่ค่อยมีแสงสว่างหรือไม่ค่อยจะมีไกด์มีการอบรมพัฒนาให้เกิดแสงสว่างให้เกิดปัญญา สมัยนี้เนี่ยเราจะเอาอะไรก็ได้ในใน YouTube สมัยนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ โอกาสที่เราจะแสวงหา ถ้าเราแสวงหาสิ่งไม่ดีก็ดิ่งลง ถ้าเราแสวงหาสิ่งที่ดี ก็จะมีอินเทอร์เน็ต ก็จะมีสิ่งที่ให้ค้นคว้าครับ ทีนี้เนี่ยไอการเติมเต็มชีวิต ลำดับขั้นวันนี้พูดเรื่องลำดับขั้นเนาะ ของการที่ชีวิตจะพัฒนาหรือว่าเต็มเต็ม ลำดับขั้นแรกแรกๆเนี่ย ผมเข้าใจแล้วว่ามันต้องมาจาก คือสำหรับผมเองเนี่ยมันไม่ใช่ที่บอกว่าไม่มีต้นทุนเนี่ย ความจริงแต่ละคนมีต้นทุนก็คือบุญกุศล ไม่ว่าจะเป็นอริยทรัพย์ หรือว่าโภคทรัพย์ที่เป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้เป็นแมส หรือว่าเป็นไม่ใช่แมสก็ non physical หรือว่าเป็นเขาเรียกทรัพย์ภายใน มีโทรศัพท์ ขออภัยครับ พี่กำลังทำคลิปอยู่ว่าใด
อ๋อนะคะไปได้เหรอเอาละ
เออ ปิด ปิดก่อนก็ได้ ปิดก่อนก็ได้ เป็นหยังอะ ปิด
อ๋อมาเอาน้องมาไปเตอร์ดิส่วนน้องได้ก็อู้กัน
อ๋อ ครับครับ ก็เป็นเรื่อง บังเอิญโทรศัพท์ก็ต้องทำให้มันดับไปก่อนเนาะ เอ่อ พอ ลำดับขั้นที่เราไม่มี เราอาจจะติดลบ ติดลบเพราะว่า เกิดมาอาจจะ ทางด้านโภคทรัพย์นะครับ ทางด้านโภคทรัพย์ ใน หรือว่าด้านอริยทรัพย์เนี่ย ในฐานะที่หลายคนในเวลานี้เนี่ยหลายคนลำบากเนาะ หลายคนลำบากในการทำมาหากินเนาะ ก็เป็นเรื่องของความลำบาก ที่ ที่จะได้มาซึ่งความอยู่รอดของร่างกาย มันมีวิกฤตเกิดขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ จะนำมาซึ่งโภคทรัพย์เนี่ย มันก็ต้องไต่เต้า มันแต่ว่าไต่เต้าจากเดิมอะไร ความเข้าใจของผมนะครับ ที่ผมแชร์วันนี้เนี่ย เนื่องจากว่าชีวิตของผมเองไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่เขาร่ำรวยอะไร แต่ก็ในในหมู่บ้านเนี่ยก็ถือว่า มีฐานะในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าถ้ามาเทียบกับ ทางข้างนอก ในหมู่บ้านก็ถ้าถ้าใครมีที่ ถ้าพ่อแม่มีที่ที่นา ก็ถือว่า มีฐานะ แต่พอเราเรียนหนังสือแม่ก็แม่ก็ไม่ส่งให้เรียน อะไรอย่างนั้นก็คือถือว่าจะไม่ส่งให้เรียน จนกว่าคือเราจะร้องไห้ จนกว่าเราจะต้องการบอกว่าแม่ชีวิตมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอดไหม ในเมื่อแม่บอกว่าเราไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา ดังนั้นเนี่ยเราจึงลำบาก เราจึงต้องทำนาลำบาก แล้วแม่ก็บอกว่าถ้าเราเป็นคนลูกชาวนา แล้วก็เป็นลูกชาวนาต่อไป ในเมื่อเราไม่มีเส้นสายหรือไม่มีการศึกษาอะไรต่างๆ แต่ผมก็เถียง ผมก็เถียงผู้ใหญ่ทำให้ผมได้ได้เรียน นะครับ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีต ก็หมายความว่าสิ่งหนึ่งที่มีก็คือมีสติปัญญาที่จะรู้ว่า เราต้องเรียน และเราจะไม่เหมือนกับใครๆในหมู่บ้านที่ คนหลายๆคนเนี่ยก็ถูกส่งเด็กๆถูกส่งไปภาคใต้ ไปไปขายประเวณีอะไรอย่างนั้น เด็กอายุเท่าไหร่ ประมาณสิบสี่ สิบห้า สิบหกก็ก็ให้เขาไปแล้ว อันนั้นคือคนบ้านนอกเชียงรายสมัยก่อน แต่ว่าที่จริงเราไม่รู้กระบวนการนะว่า ว่าประเทศเรามันด้อยพัฒนา ดังนั้นเนี่ย คนไม่มีการศึกษา ดังนั้นเศรษฐกิจไม่ดี มันเป็นพลวัต มันเป็นเกี่ยวข้องกันหมด แล้วก็ที่จริงมาจากการบริหาร มาจากองค์รวมของความรู้ของคนทั้งหมดในสังคมในประเทศ ความเชื่อแล้วก็ integrity หรือว่าความซื่อสัตย์ความอะไรต่างๆที่ที่ทั้งหมดทั้งมวลที่มันขับเคลื่อนไป แล้วทำให้คนมีรายได้เฉลี่ยของทั้งประเทศต่ำอะไรเหล่านี้ อะไรเหล่านี้เราก็เพิ่งจะมาเข้าใจทีหลังนะครับ แต่ว่า เอาเป็นว่าแต่ละแต่ละหน่วยย่อยเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพัฒนาก่อน ผมเห็นว่ามันเป็นด้านของ ไม่ใช่ด้านโภคทรัพย์ หรือว่าเอา ทรัพย์สิน สิ่งที่บริโภคของร่างกาย เพราะว่าสิ่งที่ผมเติบโตมาเนี่ยมัน พอเรามีแม่เราก็ต้องต่อสู้กับแม่ว่าว่าเราจะต้องเรียนนะ พอเสียแม่ไปตอนอายุสิบเจ็ดใช่ไหมครับ ผมก็จะเรียนแต่ คนอื่นก็ไม่เห็นด้วย แต่ผมก็จะเรียน มันก็พอจะมีอะไร ที่ที่ที่นำทางที่ไกด์ให้ชีวิตเราว่าเราไป ทั้งๆที่ไม่มีคนส่งให้เราเรียน ก็เราก็มาเชียงใหม่ ผมมาเชียงใหม่แล้วผมก็สับสนในชีวิตมากนะครับ ตอนนั้น เพราะว่า มัน มันไม่ตอบโจทย์นะครับ ช่วงปีหนึ่งปีสองเราสับสน มันไม่ตอบโจทย์ว่า มันจะพัฒนาอะไรได้นะ ที่ตอนนั้นผมเห็น ดังนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราใช้สมอง แล้วก็เราไม่มีการติดลบในด้านของโรคภัยไข้เจ็บ อันนั้นคือส่วนของการติดลบ หรือเราเรียกว่าเป็นกรรมเวรก็ได้ โรคภัยไข้เจ็บก็มี ก็มีโรคประจำตัวอยู่บ้าง คือโรคภูมิแพ้ไซนัส และโรคอะไรที่ที่เราเวียนหัวตอนที่เราเรานั่งรถ ทางคดเคี้ยวก็เวียนหัวก็อาเจียนอะไรอย่างนั้น นิดหน่อย หรือว่าอาจจะมีเรายังไม่เข้าใจกรรมเวรอะไรมากเท่าวันนี้ จนวันนี้ผมคิดว่าสเต็ปขั้นตอนของ ของการพัฒนามันต้องเริ่มจากอะไร มันต้องเริ่มจากการที่การที่ติดลบเนี่ยเท่ากับมีพลังงานลบมาขวาง หรือพลังพลังกรรมมาขวาง จะขวางเรื่องของ จะขวางเรื่องของอะไรบ้างครับ เรื่องของที่เราจะมีทรัพย์หรือไม่มีทรัพย์ ภายนอกของร่างกายเราเนี่ยจะมีทรัพย์สิน เงินทอง เพื่อการบริโภคการเป็นอยู่ที่ดีของเรา กับสุขภาพ ทรัพย์สินของร่างกายสุขภาพที่ดี อันนั้นคือส่วน condition ของร่างกายหรือสถานะของร่างกายเรา นะครับ อันนี้ถ้าเราไม่ติดลบการติดลบเนี่ยมันมีในในแง่ของว่าอะไรอะ อาจจะมีเชื้อโรคเข้ามานั่นคือสิ่งที่ขวางใช่ไหมครับ แต่ว่าเชื้อโรคอะไรก็ตามเนี่ยโดยสรุปที่ผมเข้าใจโดยสรุปของที่ความรู้ที่ได้ยินว่าหลุยส์ปาสเตอร์ผู้ค้นพบเชื้อโรคเนี่ย เขาค้นพบเสร็จแล้วเขามีการมาสารภาพโดยรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานของเขาบอกว่า ไม่เกี่ยวกับเชื้อโรค เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันของร่างกายเรา ไม่เกี่ยว ไม่ต้องมาหาแสวงหายาอะไร ถ้าถ้าเชื้อโรคเข้าไปในร่างกายแต่ร่างกายมีภูมิต้านทานดี เท่านั้นก็จบมันก็สู้มันก็ดีดออกอันนั้นก็คือที่จริงเนี่ยเราลืมพื้นฐานนั้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพื้นฐานที่สุดนะครับสำหรับร่างกายที่จะไปได้ดีเนี่ยก็คือว่า อ่ะสิ่งที่ขวาง คือเชื้อโรคเนาะ เหมือนกับสิ่งที่เราจะก้าวไปในชีวิตที่จะก้าวไปข้างหน้าในแง่ของ การที่จะพัฒนา ไปสู่สิ่งที่เราปรารถนาไม่ว่าเราจะต้องการอะไรเนี่ย มันก็มีสิ่งมาขวางหรืออุปสรรคหรือปัญหาหรือเรียกว่ามารหรือเรียกว่ากรรมหรือเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามอันนั้นก็เป็นด้านของการดำเนินชีวิต ซึ่งถ้าบอกว่าร่างกาย เชื้อโรคอะนะถ้าเราแข็งแรงอะนะ มันทำอะไรเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องโปรโมทหรือสนับสนุนขึ้นมา ก็สนับสนุนให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แต่ว่าเชื้อโรคอันนี้อันนี้ร่างกายนะอันนี้ด้านด้านของร่างกาย physical อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายแล้วก็สิ่งที่จะมาสนับสนุน support ให้ร่างกาย ได้รับได้บริโภคได้เป็นอยู่ ซึ่งซึ่งมันก็มี basic need เป็นขั้นต่ำแล้วก็จะให้ความสบายกายอันนั้นอื่นด้วยถ้าเป็นทรัพย์ของ ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย แต่ทีเนี้ยมันจะมีทรัพย์อีกอันนึงมันจะมีอีกด้านหนึ่งก็คือทรัพย์สินด้านปัญญาความรู้ที่บอกว่าเป็น intellectual mind เป็นเป็นความรู้ ความรู้เป็นช่างความรู้เป็นอะไรที่จะเป็นปัญญาที่จะ ทำอะไรในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งทรัพย์สินด้านปัญญา คือมีสติปัญญามีสติไหวพริบนะครับถึงแม้ไม่รู้ก็เอาคนอื่นที่รู้มาทำให้เราบริหารคน นะครับ มีไหวพริบบริหารคน แล้วก็ยังมี มากมายไปกว่านั้น ญาณอย่างรู้ ญาณอย่างรู้ปัญญาเหล่านี้ อันนี้ก็คือส่วนที่ ถ้าสมมติว่าชีวิตของคนง่ายๆนะ ผมจะเปรียบเทียบว่ามันมีมันมี อาจารย์เก่าผมเนี่ยเขาไป เขามีที่พักอะไรที่เขานานๆเขาไปทีครับ แล้วก็จะมีบ้านแล้วก็จะมีห้องน้ำซึ่งไม่ไม่มีน้ำยังไม่ต่อไม่ต่อน้ำ ต้องไปตักเอาน้ำเหมืองมาอะไรประมาณนั้นแล้วก็ต้องล้างแล้วก็มันยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรแล้วก็ขนคนงานไปสองคน ทีนี้คนงานไป แล้วปรากฏว่า มันมีคนที่ที่สมองเขาอาจจะไม่ได้เรียนรู้ ในการอยู่รอดในป่าเท่ากับอีกคนหนึ่ง ทีนี้ในการที่เขาจะต้องใช้ห้องน้ำเขาก็มาบอกอย่างงู้นอย่างนี้ คือเขาไปทำที่บ้านมันถือว่าเป็นบ้านร้าง ลักษณะที่ที่ทิ้งไว้นาน ทีนี้เขาไปทำงานตรงนั้น เสร็จแล้วเขาจะเข้าห้องน้ำเขาก็จะต้องโอ้ยห้องน้ำไม่ได้ล้างโอ้ยน้ำอยู่ไหนอะไรต่างๆ ทีนี้ อีกผู้ชายอีกคนหนึ่งเนี่ย พูดว่ามึงจะไปยากอะไร มันจะปลดทุกข์มันจะไปยากอะไร มึงแค่เอาจอบนะ อยู่ในป่าใช่ไหมครับ มึงก็แค่จกลงไปที่ดิน แล้วก็ปลดทุกข์ตรงนั้น แล้วก็กลบดินซะ มึงก็ไม่ใช่เอาไปละไปล้างห้องน้ำหาไปตักเอาน้ำไปถังอะไรมากมายยุ่งยาก อันนี้ก็คือ ไหวพริบในการที่เขาจะอยู่รอดในป่า อีกคนหนึ่งเป็นแบบนี้ อีกคนเป็นอีกอย่างนึงซึ่ง คนที่เป็นแบบนี้มันอาจจะ คือคุ้นเคยกันอยู่รอดในป่า มันก็จะทำอะไรได้ง่าย ๆ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สมัยก่อนนะมันมี แต่สมัยเนี้ยไหวพริบในการอยู่รอดอะไรได้ง่าย ๆ อาจจะยากเพราะว่าเราไม่ถูกฝึกฝนมา ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเราได้รับความสะดวกสบายจากเทคโนโลยี แล้วก็ได้รับความสะดวกสบายจาก ในในสังคมเมืองนะครับ มีน้ำมีอะไรทุกอย่างห้องน้ำดีหมด แต่ทีนี้ imagine จินตนาการนะว่าถ้าถ้าไฟดับเจ็ดวันที่กรุงเทพ แล้วไม่สามารถคือปั๊มน้ำมันก็จะใช้ไม่ได้ เพราะว่าไฟดับ รถก็จะแล่นไม่ได้ คือว่าเหตุการณ์ไฟดับแล้วมันมีคือวิกฤตอย่างนั้น คุณจะถ้าไม่มีไหวพริบที่จะอยู่รอดเนี่ย มันก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะ เราได้ถูกฝึกฝนมาอย่างไร เราเตรียมตัวมาอย่างไร อันนี้ก็คือความที่ไหวพริบ ที่มันมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราจะอยู่ได้ทุกที่เนี่ยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ดีว่าเราจะอยู่ได้อย่างไงได้ง่าย ๆ อันนั้นก็คือ มันไม่เป็นอย่างนี้เสมอไป แต่ก่อนเนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้ที่วัดเนี้ยที่ผมมาเนี่ย มันแทบไม่มีใครเลย เดี๋ยวนี้มันมีอินเทอร์เน็ตเนาะ ก็เห็นฝรั่งเดินขึ้นเขามา เหมือนผมเคยเดินขึ้นเขามา แต่เพียงคนเดียวตอนดึกๆด้วยกลางคืนด้วย ตั้งแต่หัวค่ำนะครับ ผมก็ เรียนรู้ฝึกฝนจิต ตอนนั้นอยู่ในความสับสนว่า มองไปข้างหน้าเนี่ย เราไม่มองเห็นอนาคตว่ามันจะช่วย พัฒนาคนจะพัฒนาได้อย่างไร จิตใจมันจะดีขึ้นได้อย่างไร ตอนนี้มันมีสองอันสองประเด็นคือ คนอยากพัฒนาในด้านจิตใจ เพื่อที่จะมีความสุขสงบ แล้วก็เพื่อที่จะแชร์แบ่งปันให้โลกมีความสุขสงบที่แท้ด้วย แล้วเราก็เจอ มีครูสอนใน YouTube สอนให้มั่งคั่งร่ำรวยทั้งภายนอกภายในนะครับ เนี่ยไอ้ส่วนที่สำคัญที่ผมจะบอกว่า step เนี่ย step แรกเนี่ยทำไมจะต้องเป็น step แน่นอนมันต้องมีร่างกายที่ที่แข็งแรง แล้วก็ไอ้ตัวร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยที่บอกว่ามันมี มันจะมีสองสองลักษณะของโรคโรคของกายเนี่ย คือโรคที่มาจากเชื้อโรคอันที่หนึ่งอันที่สองคือโรคที่มาจากความเสื่อมของอวัยวะในร่างกายเช่นอ่าตับตับไตไส้พุงอะไรก็ตามนะครับที่มัน มันทำงานไม่ได้ดี นะครับระบบอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเสื่อมการทำงาน สองอันนี้ ทีนี้ไอ้ไอ้ตัวที่เชื้อโรคเนี่ยเขาอาจจะหายาหายามาฆ่าเชื้อโรคแต่ไอ้ตัวที่เสื่อมเนี่ยอย่างพวกไส้เลื่อนหรือว่าพวก มีความดันมั่งหัวใจหัวใจรั่ว อะไรเหล่านี้หัวใจ ต่างๆมากมายที่ที่มัน ในด้านที่มันมีเยอะขึ้น เพราะว่ามันเสื่อมเพราะว่ามันไม่การไม่มีการกระบวนการ ทำให้ร่างกายสมดุลแข็งแรงคือไม่ได้ออกกำลังกายหรือไม่ได้กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยอะไรที่ไม่ได้บำรุงร่างกายให้ดี อย่างนั้นก็ตาม ทีนี้ทางด้านของระบบของชีวิตเอาเอาไอ้ด้านโลกนี้ก่อนคือร่างกายแข็งแรงเนี่ยนะมันก็จะไม่มีเชื้อโรคได้แล้วเชื้อโรคทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วร่างกายแข็งแรงทำยังไงให้ร่างกายแข็งแรงดูแลให้ดี มันก็จะมันก็จะไม่มีอวัยวะส่วนไหนเสื่อมอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งนี้มาจากจิตใจก่อน จิตใจที่มั่นคงจิตใจที่พบว่า จะคือฉลาดมีปัญญาจะใช้ชีวิตอย่างไรที่จะให้สุขภาพดีนะครับอันนี้กาย ส่วนทางด้านโภคทรัพย์ที่จะมาดูแลกายอีก อันนี้ก็ทั้งสมองและก็สติปัญญาญาณจะนำทาง ให้ได้มีโภคทรัพย์ดังนั้นเนี่ยมันก็มาจากด้านในอยู่ดีถึงอย่างไรก็ตามแม้แต่ในพระไตรปิฎกที่ที่ เริ่มต้นมาว่ามาว่ากาย คือสัตว์โลกเกิดเกิดจากกรรมนะกรรมุนาวัจติโลโก สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะครับ หมายความว่าจะเกิดเป็นยาจกจะเกิดเป็นเศรษฐีจะเกิดเป็นหน้าตาหล่อจะหน้าตาสวยหน้าตาขี้เหร่จะเกิดในตระกูลไหนอย่างไรอย่างไร ก็เพราะทำกรรมอย่างไรไว้ก็ส่งผลอย่างนั้น ปลูกข้าวมันจะกลายเป็นข้าวโพดไม่ได้ แบบนั้นมันก็ปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือ จิตใจอยู่ดี สรุปว่าจิตใจที่ดีที่งามมันก็สร้างกรรมดีจิตใจที่ไม่ดีจิตใจที่ท้อแท้หรือว่า ท้อแล้วที่จะทำสิ่งที่ดี เชื่อเชื่อว่าทำสิ่งไม่ดีก็ได้ดีอะไรต่างๆที่เป็นมิจฉาทิฏฐิบ้าง เป็น เป็น สัมมาทิฏฐิบ้าง ก็นำทางสรุปว่าจิตใจที่มันเข้มแข็ง ก็นำพาร่างกาย แล้วก็ด้านร่างกายในส่วนของร่างกายที่จะแข็งแรงหรือจะเจ็บป่วย และส่วนของร่างกายที่จะดำรงชีวิตไปอยู่อย่างสะดวกสบาย อย่างที่ อยู่ดีมีสุข ก้าวไปสู่ความเติมเต็มให้ชีวิต ให้ชีวิตดีงาม แล้วก็ก้าวหน้าไป มันก็คือมาจากจิตใจนั่นเอง พระไตรปิฎกก็เริ่มมาจากบอกว่า มนุษย์เนี่ยก่อนที่จะมามีร่างกายเนี่ยมันมีจิต มันมันมีจิตมาก่อน เป็นพลังงาน แล้วจิตเนี่ย มันก็มาอยากได้อะไรต่างๆ ตามที่พระพระไตรปิฎกฉบับธรรมธาตุนะครับ ฉบับที่ต้นต้นกำเนิดของของโลกนี้ แม้แต่ใน ในของศาสนาอื่นอย่างศาสนาคริสต์ก็ตาม ที่ไม่ใช่พุทธก็แปลว่าศาสนาอื่นสำหรับผมนะผมคุ้นเคยกับศาสนาศาสนาพุทธนะครับ ก็มาบอกในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์มีอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยจิตใจความขาดแคลน ทำให้อยากนั่นอยากนี่ ก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยมากินนั่นกินนี่กินง่วนดินร่างกายก็เลยหนักขึ้น ไอ้ความหนักขึ้นก็เลยต้องอาศัยกายที่เป็นของหยาบ ที่จะเลี้ยงดูกาย ทีนี้ วิธีมันจะต้องเติมเต็มที่จิตใจ วิธี step ที่จะต้องเติมเต็มที่จิตใจเนี่ย แล้วมันก็จะมีปัญญา มีความรู้มีอะไรต่างๆ มาช่วยด้านของกายให้สุขภาพดีด้วยทั้งทั้งสองอันนะ แล้วอีกอันหนึ่งที่มีปัญหาทำให้ก่อโรคทางกาย และโรคทางจิตอีกอันหนึ่งก็คือความเครียด ก็คือ มันติดเชื้อทาง เขาเรียกว่าความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ความคิดที่ยึดติด ความคิดที่เป็นอวิชชาโลภโกรธหลงต่างๆ ที่ไม่มีแสงสว่างทำให้มีโรคซึมเศร้าทำให้มีโรคเครียดโรคไมเกรนที่มีกับผลกระทบต่อร่างกายอีก มีผลกระทบต่อการที่ชีวิตจะเป็นไปก็มึนตื้อมืดแปดด้านมืดสามร้อยหกสิบด้านอะไรอย่างนั้นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะโรคทางกายหรือโรคทางจิตวิญญาณโรคทางจิตที่ว่าซึมเศร้าแล้วก็โรคทางจิตวิญญาณด้วยนะครับ อันนั้นด้วย ก็คือการที่ ขาดสติปัญญาญาณหรืออะไรต่างๆ ที่จะนำพาชีวิตให้ให้สงบสุขอยู่ได้เป็นไปได้ดี อันเนี้ย step แรกที่ผมจะจะนำเสนอว่า step แรกที่จะต้องแก้ก่อนเนี่ย เพราะว่าอันเนี้ยผมจะต้องนำไปสู่ ช่องของผมก็จะเป็น step แรกเนี่ยจะให้เน้นจะให้เน้นคือการเยียวยารักษาตัวเอง แต่การเยียวยาความเจ็บปวดรักษาตัวเองทั้งจิตใจร่างกาย ทั้งอะไรต่างๆ เพื่อที่ จากติดลบให้มาเป็นศูนย์ก่อนนะครับ จากติดลบ จากติดลบที่มีอะไรขวางด้วย จากติดลบที่มันตัวมันเองมันพร่องด้วย แล้วให้มันมันเป็นศูนย์คือความปกติก่อนนะครับ อันนี้ผมว่ามันสำคัญ เพราะว่าคุณจะมาใช้กฎแรงดึงดูด ใช้ให้มันเจริญรุ่งเรือง อ่า ให้มัน มั่งคั่งร่ำรวยอะไรอย่างนั้นเนี่ย ผมว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ ไม่ได้พูดถึงเรื่องว่ามันยังไม่เติมมาสู่ มาสู่ความเป็นปกติที่ศูนย์ มันยังติดลบติดกรรมอยู่ มันมีเวรมีกรรมที่ติดลบอยู่ มันไม่ล้างในส่วนนี้ไป เพราะฉะนั้น step ที่ เราจะต้องเริ่มต้นก่อนสำหรับชีวิตของเราก็คือ step ของ การ เคลียร์กรรมเวร หรือว่าล้างพลังงานลบ พลังงานขยะ ทั้งในพลังงานขยะ ทั้งในสมอง ทั้งในความคิดจิตใจ ทั้งพลังงานขยะที่เป็นกรรมเวรที่เป็นสิ่งขวาง ทั้ง สิ่งที่มาเป็นโรคภัยไข้เจ็บ มาเป็นสิ่งขวาง แล้วก็ทั้งที่สิ่งที่ทำให้จิตใจเสื่อม เสื่อมจากความกำลังที่จะแข็งแรง ปกติมีกำลังที่จะ เข้มแข็งแข็งแรงที่จะก้าวต่อไป ปกติจิตใจเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าไม่ปกติคือท้อแท้ คือติดเชื้อ ของโรคทางจิตวิญญาณด้วย ทาง ความคิดที่ที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิหรือไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่ถูกไม่ต้องด้วย นะครับ โลกก็มีด้านจิตวิญญาณ โลกก็มีด้านด้านจิตใจที่ที่มี อวิชชาหรือว่ามิจฉาทิฏฐินะครับ คือความเห็นผิดนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือทางด้านกาย อันเนี้ยให้มาสู่ปกติแล้วก็จะสบายแล้วล่ะ ก็คืออาจจะไม่ยังไม่รวยนะ ผมก็อยู่ในขั้นตอนของการที่ทำให้เรามาอยู่ปกติ แต่ว่าที่ผ่านมาชีวิตมัน ถึงขั้นแบบไม่มีแรงจะไปทำงาน ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรสักอย่าง มีบางวันมีแรง บางวันฝืนไปทำงาน ได้ชั่วโมงสองชั่วโมง แล้วจะทำอะไร ตอนนี้ถึงขั้น ดีขึ้น แต่ถึงขั้นที่ ยังไม่ได้สตาร์ททำงานที่ใช้สมองนะครับ เพราะใช้สมองมันจะต้องใช้สมาธิมากกว่านี้ ก็สามารถที่จะพูดแบ่งปันได้ คือ step ที่ผมสำเร็จมาถึงขั้นไหนสำเร็จแล้วเราแข็งแรงขึ้น เรามีกำลังใจขึ้น เรามีความหวังขึ้น เรามี อันนี้ผมก็แชร์ได้ อันนี้ step เริ่มต้นที่คนที่เขาสอนกฎแรงดึงดูด เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อความชีวิตที่ สมปรารถนาทุกประการอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึง เพราะว่า หลายๆคนยังไม่ถึง ยังไม่สำเร็จ เพราะคุณข้ามขั้น เพราะคุณไม่เอาขั้นของการที่ล้างสิ่งที่เป็นเวรกรรมหรือพลังงานลบ หรือว่าเยียวยารักษากายใจจิตวิญญาณของตัวเองให้อยู่ในระดับเป็นปกติ พร้อมที่จะไปสู่ความเติมเต็มที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยทั้งทางโลกทางธรรมหรือทั้งทางโภคทรัพย์อริยทรัพย์ แล้วก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่สุดในในโลกนี้ในจักรวาลนี้ก็ทีหลัง แต่ว่า step เนี่ยผมจะบอกว่า step แรก มันจะ step อะไรก่อน ขั้นตอนอะไรก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ผมก็กลับมาสู่ธรรมชาติพื้นเก่าแก่ที่ตอนนี้ผมเคยมา แล้วมันก็เติมเต็มให้จิตใจผม เพราะว่าธรรมชาติ เรามาอยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติ เรามาอยู่ในคลื่นของพลังงานที่ที่เขาเขาให้ตลอดเวลาไม่ทั้งดินทั้งน้ำทั้งความอุดมของอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เราไม่ต้องไปนั่งร้านกาแฟแล้วก็ต้องซื้อกาแฟหรืออะไรต่างๆ ที่มันเสียเงินเสียทองก็อะไรต้องเช่าอะไรต้องอะไรไปหมด อะไรเหล่านั้นเขาให้ฟรีมาตลอด แต่มนุษย์เนี่ยมา แย่งกัน อันนี้เขตอาณาเขตของฉัน เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะมี เราใช้ป่าได้ทั้งป่าเราเก็บผลไม้ได้กินทั้งหมดเพราะมันไม่เป็นของใคร หมายความว่าเรารวยมากมันเป็นของทุกคนเราทุกคนใช้ได้ แต่เมื่อเรามาแบ่งเขตแดนคุณก็มีเขตแดนอยู่แค่นี้เท่าที่คุณมีโฉนดหรือว่ามีกรรมสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จนกว่าเมื่อก่อน คือเราไม่สามารถใช้ทั้งหมดที่เราแบ่งปันกันได้ ถ้าหากว่าเรามาแบ่งแล้วก็ มาหวงแหนอะไรเงี้ยไม่ไม่แบ่งปันอย่างในอดีต ไม่มีจิตใจที่เปิดกว้างอย่างในอดีตเมื่อก่อน ระบบมันเป็นอย่างนี้ ระบบที่ ในกฎหมายหรือในอะไรต่างๆ สังคมมันสอนให้เราเคี่ยวกรำให้เราไปสู่ความใจแคบหรือความ ที่ที่กฎเกณฑ์ที่ คนก็ยิ่งลำบากจนหรือว่ากระเสือกกระสนดิ้นรนโดยเฉพาะในเมืองนะครับ บางคนก็เป็นคนเร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่หรืออะไรลำบาก มอมแมมเด็กมอมแมมอยู่ในเมืองอะไรต่างๆเหล่านั้น แทบไม่มีจะกินอะไรอย่างนั้น ระบบอย่างเงี้ยมันมีอยู่ ซึ่งสมองมนุษย์อะสร้างระบบนี้ขึ้นมา สมองมนุษย์ยังไม่เข้าใจ วิธีการที่ก็คือการแบ่งปันกันให้แบบธรรมชาติที่เขาให้ ให้อย่างไม่มีเงื่อนไขเนี่ย ไม่ได้เอามา เป็นตัวหลักในการพัฒนา ให้โลกนี้สังคมนี้เป็นไปแบบนี้ไม่ได้เป็นไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรก่อน มันก็ต้องซ่อมแซมที่ตัวปัจเจกบุคคลหรือว่าแต่ละบุคคล จิตใจมันจะต้องเป็นอย่างนั้นก่อน แต่อย่างน้อยที่สุดก็มาซ่อมแซมซ่อมแซมภายในตัวของเราอ่ะให้เรา ล้างสิ่งที่เป็นขวากหนามทั้งทุกเรื่องทุกระดับก่อน เสร็จแล้ว เราก็แบ่งปัน แต่โดยจุดจิตโดยพลังงานก่อน จึงเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เพื่อจะไปสู่ที่บอกว่ากฎแรงดึงดูดที่ที่เขาให้ เราได้รู้สึก ร่ำรวย เรารู้สึกสบาย เรารู้สึกมีความสุข ถ้าหากว่ามันรู้สึกว่ายังทุกข์ยังลำบากยัง ขาดแคลนยังรู้สึก ถึงความไม่มี มันก็ยังไปตรงนั้นไม่ได้ รู้สึกถึงความเจ็บปวดมากมาย มันก็ยังไปตรงนั้นไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลย มาเน้นในจุดที่ในในสิ่งเหล่านั้นไม่มี ในกฎแรงดึงดูดเขาไม่มี ในส่วนนี้มันต้องมีมาก่อน ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับผม อ่ะคลิปนี้ต้อง เพียงแต่ว่าได้คลิปแรกนะครับ เป็น เป็น <laughs> คลิปที่หนึ่งนะครับ แล้วจะมาต่อคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามันมีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับช่องรักตระหนักรู้ของเอเดนนะครับผม อ่า แล้วก็กดติดตามกดรูปกระรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนถ้ามีคลิปหน้านะครับ จะจะถัดจากคลิปนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม